ที่5นะครับอันนี้ก็จะเป็นหิน ที่เราเตรียมไว้นะครับอบแห้งไว้แล้วนะครับก็ นะครับนิ้วครึ่ง1นิ้ว นะครับ3ส่วน4 1ส่วน2 3ส่วน8เบอร์4เบอร์8แล้วก็แพน นะครับแพนก็จะไม่มีรูนะครับ1,051 1,000.52 กรัมนะครับนี่ก็คือหินที่จะใช้ ในการ490.32 485.08ไม่เห็น502.69 508.00นะครับ494.64 482.93 428.97 526.35นะครับไม่มีนะครับก็คือเท่าเดิม นะครับ ตะแกรง1นิ้วไม่มีก็เท่าเดิมนะ 4ได้ 670.41 ได้ 1173.57นะครับ66656.82นะครับ8487.3 428.97 526.47